สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านทุกคนนะครับ พบกับช่องคัดมวยเด็ด อยู่กับผมโจ๊กเมาหมัดครับ เนื่องจากวันลุมพินีงดหนึ่งศุกร์นะครับ ก็เลยกลัวสมาชิกจะเหงากัน ผมก็เลยจัดศึก ONE Fight Night ครับ เป็นศึก ONE Fight Night ครั้งที่ สามสิบสาม ครับ จะเกิดขึ้นในเช้าวันเสาร์ของวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ เวลา แปดโมงตรง ณ เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับ ถ่ายทอดสดผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี กดหมายเลข สามสิบห้า หรือช่อง YouTube onechampionship ได้เลยนะครับ คู่มวยมีทั้งหมด แปด คู่ดังนี้ครับ คู่แรกครับเป็นจันโลมาร์คซานเกียวปะทะกับชิเนซัตกาโชเชเชคครับ คู่ที่สองเป็นมาติน่าเคียนชิสกาครับปะทะกับซินเทียฟอร์เรส คู่ที่สามเป็นนนทชัยจิตเมืองนนท์ปะทะกับอับดุลลาดายาคีเอฟครับ คู่ที่สี่เป็นชิฮิโร่ซาวาดะปะทะกับมาคาเรนาอารากอนครับ คู่ที่ห้าเป็นวานาดิเมียคุสมินปะทะกับสเตฟานโคโรดี คู่ที่หกเป็นอิลยาเฟมานอฟปะทะกับเปโดดานตัส คู่ที่เจ็ดเป็นชาโดสิงห์มาวินปะทะกับโมฮัมเหม็ดยูเนส คู่ที่แปดเป็นอลิเซียปะทะกับโยฮันน่านะครับก็ถือว่าคู่มวยทั้งแปดคู่นี่สุดยอดเลยครับน่าดูทุกคู่ ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ข้อมูลคร่าวๆให้ฟังนะครับและคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะแล้วก็อาจจะมีนักมวยที่ตกตาชั่งหรืออาจมีคนที่ค่าน้ำไม่ผ่านก็เป็นไปได้ครับก็ต้องดูกันอีกทีนะวันที่ชั่งน้ำหนักครับว่าจะมีคู่มวยครบถ้วนทั้งแปดคู่ไหมนะคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังการวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับฝากทุกท่านช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับโจ๊กเมาหมัดด้วยกันนะครับสำหรับแฟนมวยคอมวยตัวจริงท่านใดครับที่เป็นคนชื่นชอบในการลุ้นมวยเชียร์มวยครับโจ๊กขอแนะนำให้เป็น แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง เท่านั้นครับครบเครื่องเรื่องมวยเดี่ยวเต็งสเต็ปเปิดราคาให้ออกตัวทุกยกราคาเปิดล่วงหน้าทุกศึกทุกสายพร้อมมีข้อมูลแนวทางมวยให้ทุกศึกทุกสายด้วยมีครบทุกกีฬามั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ต้อง ไอ ดี ไลน์ แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆจะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เอาก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์กันที่คู่แรกเปิดหัวของรายการกันเลยครับคู่แรกเป็นจันโลมาร์คซานเกียวปะทะกับชิเนซัตกาโซเชเชคครับเป็นกติกา เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวทครับคู่นี้เด็กฟิลิปปินส์วัดกับเด็กมองโกเลียครับจันโลนี่เป็นนักชกจากฟิลิปปินส์อายุเพียงยี่สิบสองปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนเป็นลูกชายแท้ๆของเจ้าของค่ายมวยเลยครับเป็นมวยขวาเป็นมวยที่หมัดหนักมากๆเก่งท่านอนครับเก่งท่าหักข้อเท้าแข็งแกร่งแข็งแรงครับหมอนี่กำลังสดกำลังห้าวผลงานที่เขาชกไว้ในรายการวันครับมีทั้งหมดสี่ครั้งแล้วนะครับชนะน็อกลวดสามครั้งติดฟอร์มอย่างสดเลยครับแต่ว่าไฟล่าสุดดันโดนดับสดครับไปสะดุดแพ้แองออกิวไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ถือว่าแพ้ไม่เสียของนะครับเพราะว่าแองนี่เก่งจริงนะครับถ้ารวมผลงานหกไฟหลังของจันโลเนี่ยเขาชนะได้ถึงหกครั้งติดมาพลาดแพ้แค่ครั้งเดียวครับกำลังสดกำลังฮอตกำลังห้าวบ้าดีเดือดมากๆครับจันโลซานเกียวตัวนี้ ส่วนทางด้านคู่ชกของเขาครับเป็นชิเนซัตก้าจากประเทศมองโกเลียครับในวัย ยี่สิบแปด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนเป็นมวยซ้ายนะประเภทเตะแข้งซ้ายแรงครับแล้วก็มีดักแทงเข่านะหมอนี่ต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องแรงเลยครับเก่งท่ายืนครับเน้นท่ายืนเป็นหลักนะท่านอนก็ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลยครับก็ชกอยู่ในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ ในศึกวันเล็กและวันใหญ่เนี่ยรวมกันได้ถึง แปด ครั้งแล้วครับแพ้เพียง สาม ครั้งเอาชนะได้ถึง ห้า ครั้งเลยครับก็ถือว่าชิเนซักก้านี่ฟอร์มดีใช้ได้นะครับมวยคู่นี้ครับความเก๋ากระดูกประสบการณ์ดีกว่าตัวใหญ่กว่าสูงยาวกว่าอยู่ที่โซเซเซครับส่วนหนุ่มสดสภาพร่างกายดีกว่าอาวุธมวยครบเครื่องท่านอนเก่งอยู่ที่จันโลซานเกียวครับถ้าวัดตามข้อมูลเทคนิคไปแล้วโจ๊กยังชอบไปที่เจ้าจันโลมาร์คซานเกียวครับชอบเด็กฟิลิปปินส์ครับมองว่าดีกว่าหลายอย่างหลายทางครับเก่งทั้งท่านอนเก่งทั้งท่ายืนและเป็นมวยที่แข็งแกร่งมากๆและอาวุธหนักทุกลูกแถมได้หนุ่มได้สดได้สภาพร่างกายที่ดีกว่าครับโซเซเซกนี่เก่งใช้ได้ครับแต่หลังๆมานี่ร่างกายแกไม่ดีและก็ไม่เก่งท่านอนด้วยผมก็เลยวัดไปที่จันโลมาร์คซานเกียวครับมองว่ากดถึงหลับเลยทีเดียวครับไปต่อคู่ที่สองของรายการครับคู่นี้เป็นมาติน่าเคียนชินสกาปะทะกับซินเทียฟอเรสเป็นกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวทครับเป็นคู่มวยหญิงคู่นี้สาวโปแลนด์วัดกับสาวเม็กซิโกมาติน่าครับในวัย ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนครับเป็นนักชกสาวแกร่งจากประเทศโปแลนด์ครับเป็นดีกรีแชมป์มวยไทย ดับเบิลยู บี ซี ยุโรปด้วยนะครับตะเวนซ้อมค่ายใหญ่ที่เมืองไทยหลายค่ายมาติน่านี่เขาเป็นมวยฝีมือครับจัดจ้านเลยประเภทเคลื่อนไหวว่องไวอาวุธหลากหลายเตะขวาต่อยขวาแรงครับแล้วก็ว่องไวคีบคอแทงเข่าเป็นเป็นมวยที่แข็งแรงครับแล้วก็ถือว่าเก่งสไตล์คิกบ็อกซิ่งเป็นอย่างมากเลยผลงานที่เขาชกไว้ในรายการวันใหญ่สามครั้งครับมีชนะน็อกคนไทยด้วยครับนัทวันเดอร์เกิลแล้วก็มาพลาดแพ้เอคาทิลีน่าล่าสุดนี่สุดมันเลยครับเอาชนะคะแนนแบบไม่เอกฉันท์ครับหยูเหยาปุยมาได้แบบสุดมันเลยครับก็ถือว่ามาติน่านี่เก่งใช้ได้อาวุธไวใช้ได้เลยส่วนทางด้านคู่ชกของเขาครับหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับซินเทียฟอเรสครับอายุที่สามสิบปีแล้วส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนครับเป็นนักชกจากประเทศเม็กซิโกเป็นมวยที่รูปร่างอวบหนาเตี้ยตันครับประเภทบู๊เลยเดินบวกครับบู๊สู้ดุดันต่อยหมัดได้หนักต่อยหมัดได้แรงนะครับต่อยหน้าต่อยท้องนี่ได้ลุ้นตลอดเลยมีสถิติชกมวยอาชีพมาถึงสามสิบเอ็ดครั้งนะครับแพ้ห้าครั้งเท่านั้นครับและเป็นการชนะถึงยี่สิบหกครั้งการันตีความเก่งด้วยแชมป์ถึงสี่เส้นนะครับต้องยอมรับเลยครับว่ามวยที่มาจากประเทศเม็กซิโกเนี่ยมาชกที่วันนี่เก่งทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนักชกหญิงหรือชายเก่งทุกคนจริงๆนะครับรอบนี้ซินเทียมาชกครั้งแรกที่วันใหญ่ครับมวยคู่นี้ครับถือว่าจัดให้สาวสดปะทะกับสาวเก่าครับมาติน่านี่ได้เปรียบเรื่องสาวสดกว่าสภาพร่างกายดีกว่าครับสูงลอยกว่าอาวุธมวยหลากหลายครบเครื่องกว่าและก็ได้เปรียบเรื่องการชกรายการวันเป็นประจำส่วนซินเทียนี่เป็นรุ่นพี่ถึงเจ็ดปีครับแน่นอนเขาจะได้เปรียบเรื่องหัวจิตหัวใจมวยจะดีกว่าและผมเชื่อเลยครับว่าซินเทียนี่อาวุธหนักแรงกว่าโดยเฉพาะหมัดหมัดซินเทียน่ากลัวมากครับถ้าต่อยโดนนี่เป็นหลับเป็นหล่นต่อยแตกได้เลยครับหมัดหนักจริงถ้าวัดตามข้อมูลเชิงลึกไปแล้วครับโจ๊กขอวัดไปที่มวยรองเลยครับซินเทียฟอเรส ชอบสาวโหดจากเม็กซิโกลุ้นที่หมัดอย่างเดียวครับซินเทียหมัดหนักมากๆนะครับมาชกวันเป็นครั้งแรกผมมองว่าแจ้งเกิดได้ครับจัดไปที่ซินเทียครับรองให้รู้จักกันไปเลยครับผมมองว่าสู้มาติน่าได้ครับไปต่อคู่ที่สามของรายการครับคู่นี้น่าดูมากๆครับนนทชัยจิตเมืองนนท์ปะทะกับอับดุลลาดายาคีเอฟเป็นกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทครับคู่นี้เด็กไทยวัดเด็กรัสเซียคนไทยของเราเป็นนนทชัยครับเจ้าของแชมป์ Road to ONE ซีซั่นสองครับอายุยี่สิบหกปีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรซ้อมบริการจิตเมืองนนท์ครับซ้อเอส่งเข้าประกวดเป็นมวยขวาเป็นมวยประเภทสูงยาวใหญ่มวยเข่าผสมฝีมือหมอนี่ดักวางแข้งขวานี่โคตรหนักเลยครับมีหมัดนี่ต่อยสวนได้แรงครับมีศอกนี่ฟันได้คมด้วยจับในหิ้วคอเสียบเข่าแหลมเลยครับอาวุธนี่หลากหลายและเป็นมวยที่ชกฉลาดผลงานที่เขาชกไว้ในรายการวันมีสามครั้งนะครับชนะรวดสามครั้งเลยก็ถือว่าเก่งจริงๆครับนนทชัยส่วนทางด้านอับดุลลาดายาคีเอฟครับเป็นนักชกดาวรุ่งมาแรงจากประเทศรัสเซียครับอายุเพียงยี่สิบสามปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนครับซ้อมอยู่ที่ค่ายวีน่ามวยไทยทีเมดี้ซาตูอับดุลลาเขาเป็นมวยประเภทบู๊ล้างผลาญประเภทบ้าดีเดือดครับเดินเปิดเกมกล้าแลกลืมตายครับเตะขาต่อยหมัดศอกกับเข่าลอยประเภทเชิงไม่สนครับชนอย่างเดียวหมัดหนักจริงๆครับแล้วแข็งแกร่งสุดๆผลงานที่เขาชกไว้ในรายการวันลุมพินีและวันใหญ่รวมกันได้แปดครั้งครับแพ้ยอด ไอ คิว แค่คนเดียวนอกนั้นอับดุลลาล่อชนะเจ็ดไฟและส่วนมากเป็นการชนะน็อกด้วยหมัดครับโหดจริงๆครับรัสเซียอับดุลลาตัวนี้มวยคู่นี้ครับถือว่าจัดให้สดนี่มาชนกับสดเลยครับดาวรุ่งมาแรงเหมือนกันทั้งคู่นนทชัยนี่จะได้เปรียบในเรื่องของจังหวะฝีมือความเป็นมวยไทยเนี่ยเหนือกว่าแน่ครับหมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องอาวุธนนทชัยจะไวกว่าแล้วก็ชกฉลาดกว่าได้เปรียบเรื่องเวทปะทะด้วยส่วนด้านของอับดุลลานี่จะได้เปรียบเรื่องลูกหนักแรงครับหมัดเนี่ยหนักกว่านะครับแล้วก็หัวใจมวยที่ดีกว่าประเภทขยันนะเดินเปิดเกมลุยลูกเดียวแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับถ้าวัดตามข้อมูลเทคนิคไปแล้วโจ๊กก็ยังขอวัดไปที่มวยรองอีกครับคนไทยของเราครับนนทชัยจิตเมืองนนท์ครับผมมองว่าเด็กไทยของเราเอาอยู่ครับด้วยส่วนสูงที่ไม่ต่างกันมากครับพอๆกันเลยบวกกับนนทชัยเขาชกอยู่ในรุ่นเฟเธอร์เวทอยู่แล้วครับน้ำหนักเขาเต็มเวทกว่ายังไงอาวุธแรงปะทะของนนทชัยได้เปรียบแน่นอนผมเข้าใจอยู่ครับว่าอับดุลลานี่หมัดหนักจริงแล้วก็บู๊สู้จริงแต่ต้องบอกว่าอับดุลลานี่เขาชกอยู่ในแค่แบนตัมเวทครับรอบนี้อับดุลลาขยับปล่อยขึ้นมาชกเฟเธอร์เวทเป็นครั้งแรกนะครับยังไงแล้วอับดุลลาเป็นรองเรื่องเวทปะทะแล้วก็เป็นรองน้ำหนักตัวชัดเจนนะครับอาวุธมวยของอับดุลลาก็มีน้อยกว่ามีแค่หมัดอย่างเดียวที่น่ากลัวแต่ว่านนทชัยเนี่ยมีทุกลูกหมัดเท้าเข่าศอกมันอยู่ที่ว่านนทชัยเนี่ยจะทนหมัดของอับดุลลาไหวไหมส่วนตัวโจ๊กยังชอบเด็กไทยครับมองว่าเด็กไทยของเราเอาอยู่นะสาดแข้งขวาฉากออกข้างเข่าในล็อกเสียบเข่าอย่าไปแลกหมัดตรงๆกับเขาผมมองว่าเอาอยู่ครับชอบมากๆไปที่นนทชัยจิตเมืองนนท์ครับคาดว่าจะชนะติดต่อกันเป็นไฟท์ที่สี่ได้สำเร็จครับไปต่อคู่ที่สี่ของรายการครับคู่นี้เป็นชิฮิโร่ซาวดะปะทะกับมาคาเรนาอารากอนครับเป็นกติกา เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นอะตอมเวทครับเป็นคู่มวยหญิงครับสาวญี่ปุ่นปะทะกับสาวอาร์เจนตินา ซาวดะจากประเทศญี่ปุ่นครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนก็เป็นมวยที่รูปร่างหนาเตี้ยตันนะครับชกวันในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ มาทั้งหมด สี่ ครั้ง ชนะรวดได้ สาม ครั้ง แล้วก็มาพลาดแพ้เมงโบแค่ไฟล่าสุดไฟเดียวครับก็เป็นมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเก่งท่านอนล็อกรัดมัดตีแข็งแรงมากครับไม่ยุบไม่ย่นและอึดมากๆเลยส่วนคู่ชกของเขาครับเป็นนักชกดาวรุ่งครับมาคาเรนาอารากอนจากประเทศอาร์เจนตินาครับอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนเป็นมวยที่มีอาวุธหลากหลายครับท่ายืนนี่มีหมัดคมๆต่อยได้แม่นนะครับแล้วก็มีลูกดันดันและล็อกทุ่มนี่สวยมากนะครับเป็นมวยที่แก้เกมเก่งด้วยผลงานที่เขาชกไว้ในรายการวันใหญ่ในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ มีสองครั้งครับครั้งแรกแพ้ให้กับอายากะครับเป็นการแพ้ที่ไม่เสียของครับเพราะว่าอายากะนี่แก่งจริงโหดจริงและครั้งที่สองครับแจ้งเกิดได้ครับชนะจีฮินรัสซวนมาได้นะครับคาเมเรน่านี่ถือว่าเก่งครับเป็นม้ามืดของมวยหญิงในรุ่นนี้เลยสูสีมากครับคู่นี้ครับประกบมาได้น่าดูแต่คู่นี้โจ๊กก็ยังชอบไปที่มวยรองอีกครับมาคาเรน่าอารากอนจากประเทศอาร์เจนตินาผมมองว่ามาคาเรน่านี่เขาได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายที่ดีกว่าและมีอาวุธมวยที่ว่องไวหลากหลายเก่งทั้งท่ายืนและท่านอนนะครับมีทักษะการใช้อาวุธที่ดีกว่านะครับอยู่ที่ว่าจะต้านความแกร่งของซาวาดะไหวไหมนะครับแต่ว่าผมมั่นใจไปที่สาวอาร์เจนตินาวัดที่ความไววัดที่ความหลากหลายครับจัดไปที่มวยรองทักษะดีกว่าครับและไปต่อคู่ที่ห้าของรายการครับคู่นี้เป็นวลาดิเมียร์คุสมินปะทะกับสเตฟานโคโดรีเป็นกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับคู่นี้เด็กรัสเซียปะทะกับเด็กไอร์แลนด์ครับวลาดิเมียร์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนเป็นนักชกจากประเทศโหสัตว์รัสเซียแน่นอนครับทรงมวยรัสเซียจะเป็นมวยหมัดคมหมัดหนักหมัดแม่นมีลูกศอกกลับที่น่ากลัวและลูกลักขโมยเตะก้านคอที่อันตรายเป็นมวยที่เคลื่อนไหว footwork ว่องไวปราดเปรียวมากๆผลงานที่เขาชกไว้ในรายการวันมีทั้งหมดหกครั้งครับแพ้สามชนะได้สามเคยปะทะระดับเมืองไทยมาแล้วครับและเคยปะทะระดับแชมป์โลกแบบแฮกเกอร์ตี้มาแล้วด้วยครับและล่าสุดครับวลาดิเมียร์นี่แพ้ให้กับเสือแบ็คไว้นะครับแล้วก็หยุดหายไปนานเลยครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับเก่งใช้ได้ครับวลาดิเมียร์ส่วนด้านคู่ชกของเขาครับเป็นสเตฟานโคโรรีครับจอมเก๋าเลยครับในวัย สามสิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนครับเป็นนักชกจากประเทศไอร์แลนด์ครับก็เคยมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยด้วยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไปซ้อมอยู่ที่ค่ายวีน่ามวยไทยทีมเมดี้ซาโตเป็นที่เรียบร้อยครับโคโรรีโคโรรีเป็นมวยครบเครื่องเลยครับหมัดเท้าเข่าศอกครบชุดเลยเขาจะเก่งในลูกฟันศอกครับฟันศอกได้คมแล้วก็จับในคีบคอตีเข่านี่แข็งแกร่งแข็งแรงมากผลงานนี้ก็ชกไว้ในรายการวันใหญ่ทั้งหมดสามครั้งครับแพ้คะแนนเมืองไทยแล้วก็มาแพ้น็อกอเล็กซีบาริโกจากนั้นโคโรรีเขาก็หยุดหายไปพักหนึ่งครับแล้วก็ย้ายมาซ้อมค่ายเมดี้ซาตูไฟแรกครับแจ้งเกิดได้สำเร็จครับโดยการเอาชนะคะแนนคัตซุกิคิตาโนะไว้ได้อย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียวครับสามครั้งแพ้สองครั้งติดแล้วก็มาแจ้งเกิดได้หนึ่งครั้งชนะได้หนึ่งครั้งนะครับโคโรรี มวยคู่นี้ครับถือว่าประกบมาได้น่าดูนะครับวาดิเมียนี่ได้หนุ่มได้สดนะได้เปรียบเรื่องเบอร์มวยดีกว่าเพราะว่าเขาปะทะของดีๆมาเยอะกว่าอาวุธมวยของวาดิเมียว่องไวกว่าและหมัดหนักกว่าหมัดแม่นกว่าส่วนโคโรดี้จะได้เปรียบในเรื่องของความเป็นมวยไทยเนี่ยดีกว่าแน่นอนครับอาวุธเขาครบเครื่องนะครับเข่าในก็มีต่อยหมัดฟันศอกก็แรงด้วยนะครับคู่นี้ครับโจ๊กขอวัดไปที่มวยรองอีกครับชอบจอมเก๋าอย่างสเตฟานโคโรดี้ชาวไอร์แลนด์จากแคมป์เมดี้ซาโตนะครับโคโรดี้นี้ผมเข้าใจครับว่าเขาแก่ครับอายุ สามสิบเอ็ด ปีแต่ว่ากลับมารอบนี้ร่างกายโคโรดี้โคตรดีเลยครับเนื้อตัวกล้ามมัดนี่สวยงามมากนะครับแถมมารอบนี้นี่อาวุธมวยเนี่ยไวขึ้นครบเครื่องขึ้นเสริมศอกเสริมเข่าเข้ามาแก้ทางมวยหมัดได้สบายอย่างแน่นะครับผมเข้าใจอยู่ครับว่าวาดิเมียร์นี่เก่งจริงครับรัสเซียอาวุธไวจริงแต่ว่าเป็นมวยที่อาวุธเบานะครับวาดิเมียร์นะอาวุธเบาแล้วชอบยุบชอบหมดไปปลายด้วยนะคู่นี้ผมวัดโคโรดี้ครับลุ้นที่จับในตีเข่ากับลูกฟันศอกจะลองให้รู้จักกันอีกคู่หนึ่งไปเลยครับโคโรดี้โคโรดี้ไปตอนคู่ที่หกของรายการครับคู่นี้เป็นอิลยาเฟมานอฟปะทะกับเปโดซานตัสเป็นกติกา เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเฟเธอร์เวทครับคู่นี้เด็กรัสเซียวัดกับเด็กบราซิลก็ต้องบอกว่าเฟรมานอฟนี่เขามาชกแทนนะครับดานตัสนี่ถือว่าเป็นมวยในรายการนะเฟรมานอฟครับเป็นนักชกจากรัสเซียครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนครับชกในรายการวันเนี่ยกติกา เอ็ม เอ็ม เอ มาทั้งหมด สาม ครั้งครับชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ส่วนดานตัสนี่เป็นนักชกดาวรุ่งจากประเทศบราซิลอายุเพียง ยี่สิบสอง ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนก็เพิ่งมาชกวันเป็นครั้งแรกแต่ว่ามีสถิติการชก เอ็ม เอ็ม เอ จากที่อื่นมาแล้ว หก ครั้งเขาชนะรวด หก ครั้งนะครับเป็นการชนะคะแนน สอง ครั้งและชนะน็อกได้ สี่ ครั้งเป็นมวยที่ฟอร์มดีฟอร์มโหดมากครับแต่ว่าโหดมาจากที่อื่นนะครับดานตัสมวยคู่นี้ครับไม่ต้องวิเคราะห์เยอะไม่ต้องคิดเยอะเลยครับจัดไปที่มวยรองอีกครับเปโดดานตัสครับผมชอบมวยดาวรุ่งจากประเทศบราซิลหมอนี่โหดจริงครับทั้งแข็งแกร่งแข็งแรงทั้งอาวุธนี่อันตรายทุกลูกแถมวันนี้ดานตัสได้หนุ่มได้สดได้สภาพร่างกายดีกว่ากำลังฮอตกำลังห้าวมาชกวันครั้งแรกนี่อยากแจ้งเกิดเป็นอย่างมากด้วยผมเข้าใจอยู่ครับว่าเฟมานอฟรัสเซียตัวนี้ก็โหดเช่นกันแต่ว่าเฟมานอฟนี่มาแทนครับการเตรียมตัวนี่ยังไงเป็นรองดานตัสนะคู่นี้วัดมวยหน้าใหม่วัดมวยไฟแรงวัดมวยรองจัดไปที่เปโดดานตัสครับไปต่อคู่ที่เจ็ดของรายการครับคู่นี้เป็นชาโดสิงห์มาวินปะทะกับโมฮัมเหม็ดยูเนสเป็นกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทครับคู่นี้น่าดูสุดๆไปเลยครับเด็กไทยวัดกับเด็กแอลจีเรียคนไทยของเราครับเป็นชาโดหรือชื่อเล่นชื่อเจ้าเอ็มครับนักชกยอดกตัญญูจากจังหวัดตากอายุ ยี่สิบห้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนครับซ้อมบริค่ายสิงห์มาวินครับเซียหนึ่งส่งเข้าประกวดเป็นมวยขวาเป็นมวยประเภทบูล้างผ่านบูดุดันรำหักรำโค่นนี่แข็งแรงแข็งแกร่งเปิดเกมชนเตะขวาเตะซ้ายหนักแรงเดินเสียบเดินแทงเข่าแหลมต่อยหมัดฟันศอกอันตรายทุกลูกประเภทใจเกินร้อยอึดถึกทนครับผลงานที่เขาชกไว้ในรายการวันทั้งหมดมีหกครั้งครับแพ้ไฟแรกเพียงครั้งเดียวครับและชาโดก็เอาชนะติดต่อกันได้ถึงห้าไฟลวดพร้อมได้เซ็นสัญญาเข้าสู่วันใหญ่และตอนนี้ ติด ranking อันดับที่สามในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแข็งแกร่งมากครับชาโดครับชกสนุกและดังขึ้นมาไวมากๆถือว่าเป็นม้ามืดจริงๆครับชาโดส่วนทางด้านโมฮัมเหม็ดยูเนสจากประเทศแอลจีเรียครับอายุยี่สิบแปดปีสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนเลยครับก็ซ้อมอยู่ในค่ายวีนัมมวยไทยทีมเมดี้ซาตูเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมือชกทรงตั้งรับจับทางครับประเภทสูงยาวใหญ่ร่างยักษ์เลยเนื้อตัวร่างกายนี่ดูแข็งแกร่งประเภทดักสาดแข้งขวาหนักหาจังหวะบวกหมัดหมอนี่หมัดขวานี่อันตรายแล้วฮุกซ้ายนี่โคตรหนักเลยครับผลงานที่เขาชกไว้ในรายการวันมีสามครั้งครั้งแรกนี่ชนะน็อกเสมาเพชรและครั้งที่สองมาพลาดแพ้น็อกเสมาเพชรคืนล่าสุดครับเอาชนะคะแนนเอ็ดดี้ไว้ได้อีกครับถือว่ายูเนสตัวนี้นี่ฝีมือดีและอาวุธหนักจริงครับเมื่อเปรียบไปเห็นกันจะชัดมากขึ้นครับชาโดจะได้เปรียบในเรื่องของหนุ่มสดสภาพร่างกายเนี่ยดีกว่าตัวเล็กกว่าจริงครับแต่ชาโดนี่ผมเชื่อว่าอึดถึกทนและแข็งแรงกว่ากระดูกเบอร์มวยการผ่านมวยชาโดดีกว่าครับอาวุธมวยก็ดูว่าหลากหลายกว่าและก็ว่องไวกว่าด้วยฟอร์มการชกชาโดสดกว่ามากแต่วันนี้ชาโดมาชกวันใหญ่เป็นครั้งแรกนะส่วนยูเนสจะได้เปรียบในเรื่องสูงยาวใหญ่กว่าถึงราวๆแปดเซนเลยครับอาวุธมวยของยูเนสนี่ช้ากว่าจริงครับแต่หนักแรงกว่านะถ้าต่อยโดนเต็มๆสักหมัดนี่ได้ลุ้นนับน็อกเลยครับยูเนสถ้าวัดตามข้อมูลเทคนิคกันไปแล้วครับโจ๊กก็ยังชอบไปที่คนไทยแน่นอนครับชาโดสิงห์มาวินนักชกยอดกตัญญูกำลังสดกำลังฮอตกำลังห้าวร่างกายอยู่ในช่วงที่เต็มที่เต็มวัยเต็มถังแข็งแกร่งแข็งแรงสุดๆชาโดนี่เป็นประเภทยิ่งโดนยิ่งเดินยิ่งโดนยิ่งแลกนะหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยจริงๆครับแถมชาโดวันนี้อาวุธความเป็นมวยเนี่ยดีกว่าเขาหมดอึดถึกทนใจเกินร้อยกว่ายูเนสเนี่ยอาวุธหนักจริงครับแต่ว่าอาวุธช้าและยูเนสนี่ไม่อึดเหมือนชาโดครับคู่นี้วัดไปที่เด็กไทยใจเกินร้อยชาโดสิงห์มาวินเชียร์ทั้งใจครับมองว่าชาโดจะเอาชนะเปิดหัวไว้ในวันใหญ่ได้สวยๆล่อถึงน็อกพร้อมรับโบนัสไปเลยครับและเดินทางมาถึงคู่เอกปิดท้ายรายการครับคู่นี้เป็นอเลเซียเฮเลนลอริเกสปะทะกับโยฮันนาแพชอนเป็นการชกป้องกันแชมป์โลกกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวทหญิงครับคู่นี้หญิงบราซิลวัดหญิงสวีเดนครับเจ้าของแชมป์เป็นอเลเซียจากประเทศบราซิลอายุยี่สิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนซ้อมอยู่ที่ค่ายภูเก็ตไฟท์คลับอเลเซียนี่มาเดินสายชกมวยอยู่ที่ประเทศไทยถึงแปดปีแล้วครับประสบการณ์นี่โชกโชนมากๆเลยและแชมป์ที่อเลเซียครองอยู่ณตอนนี้ครับเป็นแชมป์โลกมวยวันนะครับแชมป์เส้นนี้ได้มาจากการที่เอาชนะสแตมแฟร์เทคมาได้นะครับและอเลเซียนี่ป้องกันแชมป์เส้นนี้ไว้ได้ถึงสามครั้งนะครับและครั้งนี้นี่ป้องกันแชมป์เป็นครั้งที่สี่แล้วอเลเซียนี่เขาเป็นมวยขวานะเป็นมวยทรงเข่ารูปร่างนี่หนาเตี้ยตันกล้ามเนื้อนี่ชัดมากครับแกร่งมากด้วยยืนมวยกาดมวยในทรงมวยไทยเป๊ะเลยครับประเภทถีบเท้าหลังแรงเตะขาเจาะยางต่อยหมัดหนักเน้นทุกลูกขวาคอได้นี่ล็อกลัดมาตีหิ้วเสียบบินแทงเข่ารุนแรงประเภทปอดใหญ่ปลายไม่มียุบเลยครับบูสู้ทรหดมากๆผลงานที่อเลเซียชกไว้ในรายการวันนะครับมีทั้งหมดห้าครั้งเขาแพ้กับสมิลล่าแค่คนเดียวเท่านั้นครับที่แพ้เพราะอเลเซีย ปล่อยน้ำหนักขึ้นไปชกครับวันนั้นแพ้ซามิล่าเพราะว่าแพ้ใหญ่ส่วนสี่ไฟเขาชนะได้หมดเลยครับก็ถือว่าเป็นราชินีหญิงแกร่งจริงๆครับอเลเซียส่วนทางด้านคู่ชกของเขาเป็นโยฮันนาแพรชอนครับเป็นนักชกหญิงจอมฝีมือจากประเทศสวีเดนอายุนี่สามสิบปีละส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนครับต้องบอกว่าโยฮันนานี่เพิ่งมาฝึกชกมวยจริงจังตอนอายุยี่สิบสามปีนะปัจจุบันนี้อายุสามสิบปีนะครับก็มีสถิติการชกมวยอาชีพมาสิบหกครั้งแพ้เพียงสามครั้งครับเขาชนะได้ถึงสิบสามครั้งเลยครับการันตีความเก่งกาจด้วยแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยสมัครเล่นถึงสองเส้นเลยครับเป็นมวยที่มีอายุมากแต่ว่าชกไม่กี่ไฟและก็เก่งขึ้นมาไวมากๆครับโยฮันนานี่เป็นมวยหมัดนะครับเป็นมวยที่หมัดหนักหมัดไวและก็ออกอาวุธได้ทั้งสองแข้งสองกาดเคลื่อนไหวรวดเร็วฉลาดสายตาดีมีทีเด็ดคือหมัดกับศอกครับเธอได้กล่าวไว้ครับรอบนี้เธอจะปิดเกมด้วยลูกฟันศอกและเดินเข้าใส่เพื่อเอาชนะแย่งแชมป์จากอเลเซียให้จนได้ครับถือว่าเธอมีความมั่นใจเป็นอย่างมากครับโยฮันนาเมื่อเปรียบให้เห็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันครับอเลเซียนี่จะได้เปรียบในเรื่องของสาวสดกว่าครับสภาพร่างกายดีกว่าเยอะเลยฝีมือความเป็นมวยนี่อเลเซียเหนือกว่าแน่นอนนะครับรวมถึงความแข็งแกร่งอาวุธความหนักแรงลูกอึดถึกทนทานและประสบการณ์การผ่านมวยดีกว่าเยอะมากส่วนโยฮันนาจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างสูงลอยกว่าราวๆ สามสี่ เซนอาวุธของโยฮันนานี่จะไวกว่านะครับเกมต้นๆโยฮันนาอันตรายมากครับมีต่อยหมัดกับลูกฟันศอกนี่อันตรายจริงๆถ้าวัดตามข้อมูลเชิงเทคนิคไปแล้วคู่นี้โจ๊กก็ยังชอบไปที่อเลเซียเฮเลนลาเรเกตราชินีหญิงแกร่งอย่างแน่นอนนะครับดีกว่าทุกอย่างครับผมมองว่าแชมป์นี่ยังอยู่ที่เอวเดิมอย่างที่ผมพูดไปครับอเลเซียได้เปรียบโยฮันนาครบวงจรครับทั้งสภาพร่างกายทั้งความเป็นมวยรวมถึงประสบการณ์ดีกว่าหมดนะครับผมมองว่าโยฮันนาสู้อเลเซียไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับผมไม่ได้มีการดูถูกนักมวยนะแต่ว่าข้อมูลเชิงเทคนิคมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคิดตามผมง่ายๆเลยครับอเลเซียนี่แชมป์โลกมวยไทยวันนะครับรายการวันนะส่วนโยฮันนาเนี่ยแชมป์โลกมวยสมัครเล่นนะครับมันคนละเรื่องคนละเกรดคนละเบอร์กันเลยแต่ว่าหมัดมวยเนี่ยมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมันเกิดขึ้นได้หมดมันเป็นไปได้หมดแหละเปี้ยงป้างเดียวโดนเข้าไปเต็มๆก็หล่นได้ร่วงได้เช่นกันครับแต่โจ๊กก็ยังมั่นใจว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่าแชมป์ยังอยู่ที่เอวเดิมครับชอบมากๆไปที่อเลเซียนะครับจัดไปครับจัดไปครับทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดศึก ONE Fight Night ครั้งที่ สามสิบสามครับคู่ที่หนึ่งออกชอบไปที่จันโลมาร์คซานเกียวคู่ที่สองชอบซินเทียฟอร์เลสคู่ที่สามชอบนนทชัยจิตเมืองนนท์ครับคู่ที่สี่ชอบไปที่มาคาเลนาอารากอนครับคู่ที่ห้าชอบสเตฟานโคโรดีและคู่ที่หกชอบเปโดซานตัสครับคู่ที่เจ็ดชอบชาโดสิงห์มาวินคู่ที่แปดชอบอลิเซียนะครับถ้าฟังแล้วชอบเหมือนก็จัดตามมาได้ครับใครฟังแล้วขัดใจก็สวนทางกันไปได้เลยครับหมัดมวยเป็นไปได้หมดทุกอย่างทุกรูปแบบนะครับอย่ามั่นใจอะไรที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีอะไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับของมันโดนกันได้หมดนะครับอ่ะส่วนเรทราคามวยโจ๊กจะปักไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับไปดูกันได้เลยสำหรับแฟนมวยคอมวยตัวจริงท่านใดครับที่เป็นคนชื่นชอบในการลุ้นมวยเชียร์มวยครับโจ๊กขอแนะนำให้เป็น แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง เท่านั้นครับครบเครื่องเรื่องมวยเดี่ยวเต็งสเต็ปเปิดราคาให้ออกตัวทุกยกราคาเปิดล่วงหน้าทุกศึกทุกสายพร้อมมีข้อมูลแนวทางมวยให้ทุกศึกทุกสายด้วยมีครบทุกกีฬามั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ต้อง ไอ ดี ไลน์ แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆจะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เอาก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับและท้ายนี้ครับหากข้อมูลที่โจ๊กวิเคราะห์วิจารณ์ไปอาจจะขาดตกหรือบกพร่องหรืออาจจะผิดพลาดบ้างประการใดครับหรืออาจจะออกเสียงชื่อนักมวยผิดไปบ้างหรือไม่ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดโจ๊กก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้จริงๆนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นเป็นการคาดเดาล่วงหน้าเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆหมันๆครับท่านนะครับขอให้ดูมวยอย่างมีความสุขสนุกสนานไปกับเกมกีฬาครับวันนี้โจ๊กขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่รายการหน้าสวัสดีครับ